รับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ เราบ่ได้มาซอกกินครับแต่ไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาอ่า ไอ้เก่งจะสาธิตนะครับเพื่อท่านผู้ชมดูนะฮะว่าไอ้เก่งได้ได้ยืมเครื่อง พ่นควันพ่นหมอกควันนะครับผมแบบ ที่ประดิษฐ์แบบง่ายๆนะครับผมมาครับตอนนี้ไอ้เก่งดังไฟไว้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งส่วนประกอบในของ การที่พ่นยายุงครั้งนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะครับผมว่ามีอย่างพ้องนะครับนอกจากถ่านไฟที่ไอ้เก่งกำลังดังนี่นะครับผมมาครับถ่านของเราเริ่มแดงแล้วนะครับผมมาครับเดี๋ยวเราจะไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาดูอุปกรณ์นะครับผมว่า มันทำจากอย่างนะครับผมส่วนประกอบแรกก็คือนี่ครับผมป๊อกกี้ อันห้าบาทสิบบาทเออสามบาทเนี่ยนะฮะแล้วก็สายยางใส่นะครับผมใช้สายยางที่ ป่าเปิ้นวัดระดับน้ำก็ได้นะครับผมแต่ท่อตัวนี้ต้องใช้เป็นไอ เป็นท่อทองแดงทองเหลืองนะครับผมที่อยู่ตาม หลัง หลังตู้เย็นหรือว่าแอร์นะครับผม ไอ้เปิ้นเอามาม้วนๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ม้วนๆแบบนี้ แล้วก็เอามันถึงพื้นนะครับผมแล้วกระป๋องเล็ก เอามาเจาะหูด้านข้างนะเพื่อให้อากาศมันเข้านะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือ น้ำยาครับท่านผู้ชมน้ำยาที่เปิ้นฉีดยุงนะครับผมผสมกับน้ำมันโซล่านะฮะนี่ครับผม มาครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไอ้เก่งจะ ขออนุญาตกีบถ่านใส่นี้เนาะ กีบนี่ก็กีบทำอาหารนะครับผมกีบคีบถ่านธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับ เราจะกีบถ่านใส่ลงไปครับท่านผู้ชมใส่ให้มันนักๆก็ได้นะครับผม นี่ ใส่มันนักๆนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวน้ำมันนั้นมันต้องการความความร้อนนะครับผม นี่ใส่ลงไป นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราเทน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วถ้าเราบีบตัวนี้ น้ำมันมันก็จะไปตามสายนะครับแล้วก็ลงนี่นะครับผมแล้วก็จะไปอยู่ที่มันม้วนตะกี้นะฮะแล้วควันมันจะออกตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเก่งจะลองให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะบีบตรงนี้ครับผมลองดูนะฮะ เอาครับผม นี่ฮะ ควันควันมันก็จะออกตรงนี้นะครับ อ่า แบบนี้แหละครับผม นั่นครับนี่นี่นี่ควันก็จะออกประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพ่นหมอกควันรอบบ้านกันเลยครับ นี่ครับนี่นี่โอ้โหออก มากเลยครับนี่ นี่ครับผม ถอย ถอย น้องน้ำก่อน ไป ถอยไป นี่ โอ้โห เดินเลยเดินเลย
ควันยุงควันยุงมาแล้ว
ค่อยๆฉีด ไปถอยไปแฮม
มันมาเป็นอย่างกับแมวก็มากับป้า
ไม่รู้ เอาปิดก่อน ปิดก่อน
สต็อปคลิปกันค่ะ
ฉีดเป็นครั้งๆนะครับผม ฉีดเป็นจังหวะจังหวะ ถ้าดูว่าถ้าน้ำยามันหมดเขาก็ฉีด โอ้ฉีดเป็นจังหวะจังหวะ
คนไตเติ้ลนะครับ เดี๋ยวไปโอ้ยโทษ
เรีย
ปวก
เรีย เฮ้ยเดี๋ยวจะขอตังค์หน่อย กันหน่อย
ป้าน้องเขาจะไปตากล้องแต่น้องนะ เดี๋ยวมา
แต่ต้องอยู่ไกลๆก็อยู่ห่างๆก็ อยู่นอกเลยอยู่นอกเลยอยู่ที่รถพูดเลยอยู่ไกลๆ นี่นะครับผม เราบีบตรงนี้เป็นจังหวะจังหวะนะครับตอนนี้ไอ้เก่งไม่ได้บีบนะครับผม แต่ความร้อนมันได้มันก็จะควนมันก็จะปุ่งนะครับนี่ ควนมันก็จะปุ่งออกโผล่โผล่เลยครับ น้ำยาจะหมดละ อ่า พ่นเป็นจังหวะจังหวะครับนี่ ฮะขึ้น โอเคครับผมหลังเช่นที่เราพ่นเสร็จ น้ำยาที่เหลือนั้น เราก็สามารถถอกแล้วก็ เทใส่ใน อ่าก๊อกในกระป๋องคืนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อแต่จะเก็บไว้ฉีดครั้งต่อไปก็ได้นะครับผมเพราะว่า มันบ่มีผลอย่างนะครับที่เราเทแล้ว นี่ นี่ครับ เทเก็บไว้ ใช้ครั้งต่อไปได้ หาฝามาปิดให้สนิทนะครับผม แล้วก็เก็บไว้ให้ห่างจากมือเด็กด้วยนะครับมือละอ่อนเนาะ นี่ครับ อันนี้เราก็ปิดไว้ ต้องขอบคุณนายบ่าวเปิ้นครับที่เปิ้น มาฮื้อใจแล้วก็สาธิตนะครับผม เปิ้นว่าเฮ้ยเก่งลองไปทำแล้วก็ลอง ถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะวิธีการทำนะครับผมง่ายๆครับท่านผู้ชมนี่ฮะ มีอ่าป๊อกกี้นะครับผมแล้วก็สายระดับน้ำหรือว่าสายน้ำเกลืออย่างก็ได้นะครับผม ที่มันสามารถจะต่อกับไอ้ต่อตองแดงตองเหลืองนี้ได้นะครับผมที่สำคัญนั่นก็คือที่ขาดบ่ได้ มันก็จะมีกระป๋องนะครับผมกระป๋อง ทำที่จับให้มันสูงๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้า ที่จับมันอยู่ต่ำ ความร้อนมันจะร้อนมือนะครับผมไฟมันจะลวกมือเนาะนี่ครับผมอย่างประมาณนี้ง่ายๆครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้น้ำยาเดี๋ยวจะดูนะว่าน้ำยามันค้างก่อนนะครับผมน้ำยาค้างอ่าน้ำยามันค้างอยู่ครับ นี่ควรกับพุยพุ่งอยู่นะครับนี่ นี่ พอฉีดน้ำยามันหมดๆนะครับ น้ำยามันก็พุ่งครับนะครับผม มันยังไม่หมดนะครับ อืม ดูครับผมโอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับผมทุกท่านที่ แวะเข้ามาชมนะครับผมถ้าหากมันเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นคลิป การอ่า ไอ ไล่ยุงนะครับผมนี่หมอกควันไล่ยุงง่ายๆนะครับผมจากที่คิดแล้วมูลค่าก็คงจะบ่กี่ตังค์นะครับผมนี่ทำง่ายๆในบ้านนะครับ นี่ที่สำคัญนั่นก็คือแหล่งกำเนิดความร้อนของมันนะครับความร้อนต้องปอนะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ครับผม เครื่องพ่นยายุง